นี่นะครับเรา มาดูวิธีการติดตั้งนะครับของทีมงานเรานะครับ เอส เอ็น Soft Solar Cell ก็ ตัวนี้เป็นชุด off grid นะครับ ระบบเล็กนะครับยังไม่ใหญ่นะครับยังไม่กลางนะครับเพราะว่าทุกอย่างก็เป็นเริ่มต้นนะครับจะเพิ่มได้นะครับเป็นชุดเริ่มต้นตัวนี้จะเป็นหลอดไฟนี่เราเราใช้เป็นหลอด DC นะครับเป็นหลอด DC ทั้งหมดเลยนะครับแปดหลอดนะครับ แล้วก็ปลั๊กก็จะเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ออกจากอินเวอร์เตอร์นะครับส่วนอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับเราใช้ตัวหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับใช้ตัวนี้นะครับบวก combiner นะครับอันนี้งานเรายังไม่เสร็จนะครับแต่ต่อไฟลงมาใช้ก่อนนะครับ ต่อไฟลงมาใช้เครื่องมือต่างๆนะครับ ก็ สำหรับนะครับ พี่ปานาอานะครับที่สนใจก็ อยู่กลางป่านะครับ กลางทุ่งนานะครับมาทำ ที่พักผ่อนหย่อนใจไว้นะครับก็อยากได้ระบบโซลาร์เซลล์ก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด สามนะครับ เอส เอ็น Soft Solar Cell นะครับตัวนี้เริ่มต้นนะครับก็ใช้แบตสองลูกนะครับก่อนนะครับในระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับแผงก็สองแผงนะครับตัวนี้เพิ่มได้อีกนะครับเพิ่มแบตเพิ่มแผงได้อีกนะครับแต่ว่างบประมาณเรา ติดตั้ง ได้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของการเพิ่มเติมเนี่ยนะครับเราสามารถเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าอินเวอร์เตอร์เราเผื่ออยู่แล้วนะครับเราเผื่อไว้แล้วนะครับยังยังไม่เต็ม string ของเขานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับงาน off grid นะครับ หลอด DC นะครับใช้งาน DC นะครับหลอดไฟนะครับรับรองว่า ทั้งคืนแน่นอนนะครับทั้งหมดแปดหลอดนะครับก็นี่ครับดูความสว่างของหลอด DC ทุกวันนี้นะครับ นี่ครับกินพื้นที่ ค่อนข้างแล้วสว่างด้วยนะครับอ่า นี่ครับผลงานหลอด DC ทั้งนั้นนะครับ ครับ หลอด DC สิบสองโวลต์ถึงแปดสิบห้าโวลต์นะครับตัวนี้อินเวอร์เตอร์เป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับนี่งานด่วนนะครับงานด่วน เสร็จเพิ่งเสร็จนะครับตอนนี้สามทุ่มครึ่งนะครับหลอด DC ทั้งหมด นะครับ นี่ครับดูครับดูแสงสว่างครับ อ่าหลอด DC นะครับ อินเวอร์เตอร์เป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ตรงนู้นนะครับหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ อ่า ผมไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับ ไปดูไปด้วยไปดูกัน นี่นะครับ โอ้ไม่เห็น นะครับมืด นิดหนึ่ง นะครับงานระบบก็เหมือนเดิมครับ โอเค นี่นะครับ ถ้าเราใช้อุปกรณ์ DC นะครับอย่างหลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นพัดลม DC นะครับหรือว่าทีวี DC นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ DC หรือว่าแรงดันต่ำนะครับ เราจะสามารถใช้งานได้หลากหลายได้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟนะครับนี่ถ้าเป็นผ่านอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับ แบตเตอรี่สองลูกในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยโอ้ดึงเยอะมากเลยนะครับ แต่ถ้างาน DC อย่างเงี้ยนะครับ ก็มี แปด หลอดนะครับ ตีไปหลอดละ แปด แอมป์ก็กินแค่นั้นแหละครับ นะครับ ตีไปหลอดละแอมป์นะครับ แปด หลอดก็ แปด แอมป์ แปด แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์สองลูกในระบบ อ่า ยี่สิบสี่ นะครับ แต่จริงๆเวลาเราเปิดใช้งานจริงเราก็ไม่ได้เปิดกันทั้งหมดอย่างเงี้ยนะครับนะเราใช้ใช้เป็นเฉพาะจุดอย่างเงี้ยห้องน้ำก็จะปิดไว้นะครับอ่าห้องอ่าลานอ่าพื้นที่โล่งแบบนี้ก็จะติดไว้สองนะครับจะใช้ทีละหลอดนะครับเพราะสวิตช์เราก็หลอดใครหลอดมันหมดเลยนะครับพัดลม DC ที วี DC นะครับก็ระบบแบบนี้นะครับอ่า หม้อแปลงเทอรอยด์อย่างนี้หุงข้าวได้ก็พอแล้วนะครับ เพียงพอนะครับ อ่าก็เป็นงานสองแผงนะครับแบตเตอรี่ในระบบ ยี่สิบสี่ สองลูกนะครับ งาน DC อย่างนี้นะครับถ้าอินเวอร์เตอร์ มีปัญหาหรือว่าระบบนะครับชาร์จไม่เพียงพอในแต่ละวันนะครับ ก็ยังใช้งานหลอด DC ได้อยู่นะครับ ทั้งหมดเลยแสงสว่างก็ยังใช้ได้นะครับ พัดลม DC ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าอินเวอร์เตอร์มีปัญหานะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ รายละเอียดเข้ามาได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม นะครับ เอส เอ็น ซอร์ฟโซล่าเซลล์นะครับ นี่ก็ดึกแล้วนะครับ ทีมงานก็หิวข้าวกันแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> หิวเหล้านะครับ <laughs> ออกสื่อไม่ได้นะครับ ขอให้ได้เซ็นเซอร์นะครับ ขอบคุณครับ